กราบสวัสดีคุณผู้ชมช่อง The Yoys Official ทุกท่านนะครับผมแหมวันนี้ก็ห่างหายกันไปนานเนาะกับอ่ารีวิวชวนคุยสปอยภาพยนตร์นะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กันกับ Sonic the Hedgehog 2 นะครับผมซึ่งก็เข้าฉายในประเทศไทยไปแล้วเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันยี่สิบสอง หรือก็คือวันนี้นะครับที่ผ่านมาผมก็เพิ่งดูจบจากโรงภาพยนตร์มาสดๆร้อนๆเลยกลับมา อ่าเรียบร้อยทำวิดีโออยาก อยากอยากจะรีวิวอยากคุยมากเป็นเป็นหนึ่งในหนังจากเกมที่ตอนนี้ผมยกให้เป็น the best นะดีที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมาแล้วนะในความความรู้สึกของผมนะ อ่าสังเกตได้ว่าในต่างประเทศนะยังเป็นอ่า release April แปด สองพันยี่สิบสอง ครับหรือก็คือบ้านเราเนี่ยจะได้ดูก่อนต่างประเทศประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับผมแต่ว่าวันนี้ที่ผมไปดูมานะครับก็รู้สึกว่ามีคนไปดูเยอะอยู่นะหลายคนอาจจะได้ดูไปแล้วด้วยว่าหรือว่าหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยหารีวิวดูก่อนไหมค่อยไปดูอะไรประมาณนี้นะก็ อ่ะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมจะตัดช่วงสปอยไปไว้อีกช่วงหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเท่าที่ผมดูมานะครับหนังภาคนี้เนี่ยมีสปอยสำคัญสองจุดนะครับที่ผมอยากให้คนดูไปดูเองนะครับผมแล้วจะได้ไม่เสียอรรถรสในการดูด้วยเดี๋ยวผมจะตัดช่วงสปอยไว้อีกช่วงนะอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยกับรีวิวนะฮะ อ่ะเนื้อเรื่องของภาคนี้นะผมใครที่ดูอ่า หนังภาคแรกนะครับจริงๆภาคแรกใครยังไม่ดูมีให้ดูใน Netflix นะลองไปหากันดูได้นะครับผม ด็อกเตอร์โรบอตนิกหรือว่าด็อกเตอร์เอ็กแมนนะที่นำแสดงโดยจิมแคร์รีอ่ะผมขอเปิดโปสเตอร์นิดนึงนะผมนี่นะฮะก็ที่โดนถีบส่งไปอยู่ดาวดาวเห็ดนะผมก็ได้กลับมายังโลกด้วยวิธีใดก็ตามผมยังไม่สปอยเนาะก็ไป อ่าเจอกับนักเคิลนะผมนักเคิลก็คือไอตัวสีแดงเนี่ยนะครับผมแล้วก็กลับมายังโลกพร้อมกับแผนการยึดครองโลกซึ่งมันก็นั่นแหละครับผมแล้วก็ภาคนี้ Core Item นะครับผมที่ใครที่เล่นเกมมาเนี่ยก็จะเห็นนะครับก็คือไอเพชรสีเขียวนี้นะครับหรือว่าอ่าในหนังเนี่ยเขาเรียกว่าเพชรมรกตก็โอเคตรงตัวดีมันก็คือเพชรสีเขียวนี่แหละครับก็คือ อ่ามันเป็นไอเทมที่มีความเกี่ยวพันกับนักเคิลแล้วก็โซนิกซึ่งมันจะเป็นยังไงก็คุณก็ลองไปดูกันเอาเองเนาะส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าหนังภาคนี้นะผมความยาวมันอยู่ที่สองชั่วโมงกับอีกสองนาทีเนาะอิงจาก ไอ เอ็ม ดี บี ผมรู้สึกว่ามันสนุกมากอ่ะมันดูแบบ ดูใช้คำว่าสนุกอ่ะคือบางคนเนี่ยดูหนังเนี่ยมันจะตัดสินมาว่าหนังเนี่ยเป็นหนังเรื่องที่ดีหรือไม่ดีใช่ไหมแต่ส่วนตัวผมอะผมจะมีความรู้สึกแค่ว่าหนังเนี่ยมันสนุกหรือไม่สนุกซึ่งผมสนุกกับมันมากๆนะตลอดสองชั่วโมงคือมันจะมีบางฉากที่อ่า คือเอาเรื่องตัวละครก่อนแล้วกันตัวละครเนี่ยอย่างภาคนี้ครับก็จะเห็นมาก็คือ Tails กับ Knuckles ที่เป็นสองตัวละครใหม่ แต่ละตัวก็คือทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆอย่าง Tails เนี่ยก็เหมือนกับเป็น เป็นคนที่อ่าฝ่า ข้ามจักรวาลมาเพื่อมาเตือนโซนิกว่าเฮ้ยคุณกำลังจะโดนไอ้นักเคิลตัวนี้มันล่านะผมแต่คือตอนแรกอะคิดว่าอาจจะแบบมาเตือนแบบมีภัยอันตรายสักอย่างปรากฏอ๋อแม่งมาแค่เตือนนักเคิลคือผมอุตส่าห์มโนไว้ภาคที่แล้วว่าโอ้โหมามันมันต้องแบบมาไกลมากๆเลยประมาณนี้ไม่ใช่ครับมันแค่เรื่องเล็กๆนะแล้วก็ นัคเคิลเนี่ยนะก็ไปอยู่กับด็อกเตอร์เอ็กแมนนะครับกลายเป็นเป็นกับเป็นกึ่งตัวร้ายนิดนึงครับก็ลองไปดูฉากแอคชั่นผมรู้สึกว่าฉากแอคชั่นเนี่ยมันสนุกมากอะภาคเนี้ยเออคือผมเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แฟนเดนไลน์ของโซนิกมาก่อนนะแต่ผมรู้สึกว่าฉากแอคชั่นที่เขานำเสนอออกมาเนี่ยนะมันคือ ใช่เลยคือถ้าโซนิกในเกมมันบู๊มันแบบกลิ้งตัวชนนู่นนี่นั่นระเบิดกระจุยกระจายเนี่ยมันจะเป็นยังไงผู้กำกับ Jeff Fowler เนี่ยเขาสามารถที่จะทำออกมาได้ ยอดเยี่ยมมากๆนะหรือว่าอย่างอย่างเป็นเทลส์หรือนัคเคิลเนี่ยอย่างเทลส์ก็มีจุดเด่นที่จะเป็นหางใช่ไหมที่สามารถใช้หางบินบินบินเหมือนกับเฮลิคอปเตอร์ได้เขาก็ทำออกมาได้ดีหรือว่าจะเป็นอ่านัคเคิลนะที่เน้นการต่อยก็ชื่อก็บอกอยู่นะครับต่อยนี่ก็คือ สะใจอ่ะสะใจมากเขาดูเป็นนักสู้แบบที่สุดยอดมากอ่ะซึ่งก็ไม่รู้เป็นไรคนไทยเดี๋ยวเวลาเห็นนัคเคิลก็จะไปเล่นมีมไอ้มีม you know the way สักอย่างเลยผมเห็นเห็นแล้วแบบโอ้แต่พอในหนังเนี่ยเออมันเท่จริงเท่จริงครับมันสุดยอดมากๆนะฮะ ก็ในเรื่องของสองตัวละครใหม่เนี่ยเขาถือว่า ต้องไม่รู้ต้องชมคนเขียนบทหรือว่าชมผู้กำกับที่เขาสามารถจะแบบเกลี่ยบทเกลี่ยตัวละครออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับผม ในส่วนของเสียงพากย์อันนี้ผมบอกก่อนว่าผมอะไปดูพากย์ไทยไม่ใช่เลยหรอกคือผมมาอยู่กรุงเทพเว้ยไอ้รอบฉายใน กรุงเทพเนี่ยส่วนมากจะเป็นซับไตเติลอยู่แล้วใช่ป่ะแต่ว่าผมอยากดูพากย์ไทยเพราะว่าตัวละครนัคเคิลเนี่ยได้อาเกรียงนะครับอาเกรียงเกรียงศักดิ์เหรียญทองที่เป็นทีมพากย์พันธมิตรเนี่ยเขามาพากย์เสียงให้ผมดูตัวอย่างแล้วแบบเฮ้ยมันมันน่าดูอ่ะแล้วอยากอยากรู้ว่าในหนังเต็มมันจะเป็นยังไงซึ่งผมบอกนะว่าหนังเรื่องนี้ Sonic สองเนี่ยเป็นหนังที่ใครอยากดูพากย์ไทยดูได้ครับรับรองผมรับประกันเลยว่ามันพากย์ดีมากๆดีแบบดีไม่ดีผมรู้สึกว่ามันมันสนุกกว่าเสียงเสียงไอ้ซาวด์แทร็กอีกสำหรับบางคนนะคือบางคือต้องบอกก่อนว่าจริตในการดูหนังของบางคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอย่างหนังซาวด์แทร็กเนี่ยมันโอเคมันได้อรรถรสเต็มที่เพราะเสียงมันเป็นเสียงของตัวละครตอนนั้นใช่ไหมแต่พากย์ไทยมันอาจจะมีการดัดแปลงบทหรือว่ามุกบางอย่างให้มันเข้ากับความเป็นชาวไทยมากขึ้นซึ่งตรงนี้แหละอาจจะทำให้หนังเนี่ยมันดูสนุกขึ้นบางส่วนหรือว่า acting ในความเป็นไทยนะครับการลีลาอะไรสักอย่างในการออกเสียงพากย์เนี่ยผมว่า Sonic สอง น่าจะเป็น the best เรื่องพากย์ไทยอีกเรื่องหนึ่งเลยใครที่ อยากดูซ้ำพากย์ไทยผมรับประกันเลยว่ามันเจ๋งมากๆนะลองลองดูผมอยากให้ลองมากนะเพราะว่าผมดูผมดูพากย์ไทยผมประทับใจมากๆจริงๆนะ ส่วนอย่างอื่นการดำเนินเรื่องผมรู้สึกว่าภาคนี้เนี่ยมันดำเนินเรื่อง สองชั่วโมงถามว่ายาวไหมยาวนะครับแต่ว่ามันมีมันมีหนังมันหนังหนังของมันอะสนุกของมันอยู่แล้วแต่มันจะมีบางฉากที่ผมรู้สึกว่าเขาเอาใจ แฟนเขาพยายามจะทำหนังเพื่อเอาใจแฟนๆทุกภาคทุกส่วนเลย อย่างแรกหนังมันทำมาจากเกมใช่ป่ะมันจะมีเซอร์ไพรส์ที่คนเล่นเกมต้องแบบว้าวอ่ะว้าวแบบอื้อหือ คือตอนที่ผมดูอ่ะใจผมมันแบบอยากตะโกนโอ้สุดยอดว่าผมมาตามพวกเกมพวกอะไรมาก่อนใช่ป่ะแต่ว่าเหมือนกับคนที่มาดูหนังอ่ะเขาส่วนมากเขาจะไม่ได้ตามเกมคือคุณอย่าลืมว่าโซนิกเนี้ยแม่งอายุกี่ปีแล้วไม่รู้จำไม่ได้เก่ามากนะตั้งแต่เครื่อง Sega Genesis อ่ะเออหรือแบบ Mega Drive อ่ะ คือบางอย่างที่แบบผมเห็นแล้วแบบเฮ้ยแม่งมาจากเกมว่ะเฮ้ยอยากจะเฮแต่แบบในโรงมันเงียบไงในโรงเหมือนกับในโรงว่าแม่งไม่ get อะว่ามันคืออะไรวะใช่ป่ะมันก็จะแบบเออมันก็จะซึมๆหน่อยนะแต่ว่า ส่วนอื่นที่เขาทำมาเพื่อแฟนหนังโดยเฉพาะอันนี้ก็คือสุดยอดรับฉากแอคชั่นมุกตลกการเล่าเรื่อง มันดีดีไปหมดอะดีไปหมดผมผมรู้สึกว่าผมเพลินกับสองชั่วโมงที่หนังมันนำเสนอมากๆอย่างที่ผมบอก มันอาจจะไม่ใช่หนังดีนะครับมันอาจจะไม่ใช่หนังดีมันอาจจะมี plot hole บ้างมีการเล่าเรื่องที่ยืดเยื้อบ้างนะครับแต่สำหรับผมว่ามันสนุกไงเออคือหนังดีกับหนังสนุกแยกกันนะผมคิดอย่างนี้นะฮะเออแล้วก็ยังมีฉากที่แบบว่าฉากตลกที่แบบเหมือนทำมาให้เด็กดูครับคือแบบดูแล้วรู้เลยว่าเขาพยายามที่จะแบบ service ทุกภาคส่วนทั้งแฟนหนังทั้งแฟนเกมแล้วก็เอาที่เป็นเด็กด้วยเพราะว่าหน้าหน้าโปสเตอร์อย่างเงี้ยคือแบบเด็กๆเห็นก็อยากดูแล้วว่ามาดูเหมือนหนังการ์ตูนถูกป่ะใช่ไหมเออมีมีแบบจิมแคร์รี่หนวดอย่างเงี้ยคือชีวิตจริงมันไม่มีแน่นอนในคนไว้หนวดแบบเนี้ยเออแต่ว่า เหมือนกับ ผู้กำกับอะหรือแบบค่ายค่ายหนังอะเขาแบบเขาพยายามจะทำหนังเพื่อแบบเอาใจทุกคนเลยครับแล้วมันดันทำออกมาได้กลมกล่อมมากมันลงตัวมาก คือบางผมก็ยอมรับแล้วว่าบางช่วงที่มันแบบมันเหมือนแบบทำมาเพื่อ service เด็กอะมันก็อาจจะแบบมันน่าเบื่อไปนิดนึงไหมแต่แบบ สุดท้ายมันก็เพลินๆนะครับแบบบางฉากก็มีแบบหลุดขำมีตลกอะไรบ้างเออมุกฮาเนี่ยมุกตลกเนี่ยผมยอมรับเลยว่าภาคนี้ทำดีกว่าภาคแรกมากๆด้วยความที่มันมีตัวละครที่หลากหลายมากมันมีตัวละครตัวหนึ่งที่ผมจำจำชื่อไม่ได้อ่ะอืม แมดดี้แมดดี้เนี่ยไม่ใช่แมดดี้เนี่ยเหมือนกับเป็นเป็นแฟนพระเอกมันจะเหมือนกับเป็นพี่พี่สาวหรือเปล่าผมจำชื่อตัวละครไม่ได้ที่มีอ่าแรนดอลเนี่ยตัวละครแรนดอลเนี่ยไปแต่งงานด้วยอันนี้จี๊ดมากจี๊ดมากเป็นตัวขโมยซีนประจำภาคนี้เลยใครที่ไปดูนะแล้วไม่หลงรักตัวละครนี้นะผมผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะแบบคิดว่าเฮ้ยบทมันเว่นเวอร์ไปไหมหรือแบบกลัวแบบแบบขโมยซีนอะแต่พอตั้งใจดูดีๆผมว่ามันทำให้หนังแม่งสนุกขึ้นเยอะมากๆนะลองลองลองดูแล้วมาพูดคุยกันดูนะครับก็คือสรุปแล้วผม ผมรู้สึกว่ามันมันคือหนังที่ดีอะแล้วก็สนุกด้วย Sonic สองนะแล้วก็ก่อนหน้าที่ผมจะไปดูหนังเว้ยผมเห็นบทสัมภาษณ์ของ Jeff Fowler นะครับที่เป็นผู้กำกับภาคทั้งภาคแรกแล้วก็ภาคสองเนี่ยเขาบอกว่าสูตรของการทำหนังให้หนังจากเกมให้สำเร็จก็คือ คุณต้องไม่ลืมว่าเอ้ยคุณต้องลืมไปก่อนว่าคุณเนี่ยกำลังทำหนังจากเกมเออคือตอนแรกคนก็แบบเฮ้ยกดโกรธอะไรแบบว่าเหมือนกับว่าไม่ได้เข้าไปอ่านข่าวเนี่ยพอผมเข้าไปอ่านข่าวผมก็เห็นเขาพูดว่า คือปกติการทำหนังจากเกมนะทุกคนก็จะแบบยึดพยายามยึดส่วนที่ว่าเฮ้ยมัน based on video game ว่ะมันต้องทำยังไงถึงจะเคารพความเป็นเกมมากที่สุดแต่ Jeff Fowler เขาคิดต่างต่างออกไปนะเหมือนกับเขาบอกว่าคุณต้องไม่ลืมว่ามันเป็นหนังครับดังนั้นการสร้างเรื่องราวสร้างปมสร้าง นำเสนอการเล่าเรื่องของตัวละครต่างๆเนี่ยมันต้องอยู่ในบริบทของความเป็นหนัง ทำยังไงให้มันไม่น่าเบื่อทำยังไงให้มันสนุกนะครับแล้วลองลงมาจากนั้นอ่ะค่อยคิดว่าจะเอาอะไรจะเอาวัตถุดิบอะไรที่จะเป็นจาก Video Game มาใส่ไว้ในหนังผมว่ามันเป็นความคิดที่ดีมากๆอ่ะแล้วประเด็นคือพอเขาคิดถูกใช่ไหมเขาทำได้ด้วยครับมันเลยกลายเป็นที่มาของหนังโซนิกภาคหนึ่งและภาคสองถึงแม้ว่าภาคแรกเนี่ยใครจำมาได้ไอ้ดีไซน์โซนิก อันแรกที่ปล่อย trailer มาเนี่ยโดนด่ายับเลยฮะอันนี้ก็ต้องต้องกราบขอบคุณใครสักคนอ่ะที่แบบคิดว่าเฮ้ย feedback แม่งไม่ดีว่ะเราต้องเอากลับไปแก้นะครับผมคือคุณคิดดูถ้าเกิดว่าเขาเอาโซนิกดีไซน์แรกมา อยู่ในหนังอ่ะผมว่าแม่งไม่ได้ทำหรอกภาคสองอ่ะเออจริงอันนี้ก็คือต้องชมไอ้คนคนที่แบบยอมแก้ครับยอมเสียเงินลงทุนเพื่อไปทำใหม่จนมันออกมาเป็นดีไซน์แบบนี้ได้ครับ คือนั่นแหละครับแล้วพอดีไซน์ที่ดีมาผสมกับคนที่มีวิสัยทัศน์ในการทำหนังจากเกมที่ดีมันก็เลยออกมาเป็นโซนิกหนึ่งและสองที่ good ผมบอกเลย very good มากนะครับคืออย่างที่ผมบอกนะมันอาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนแต่มันถูกใจผมนะครับอันนี้ก็เป็นรีวิวจากตัวผมเท่านั้นนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ดู ลองไปรับชมกันดูในโรงภาพยนตร์นะเพราะว่ามีเข้าฉายแล้วแน่นอนนะครับทุกโรงหนังในประเทศไทยเสียงไทยซับไทยก็แล้วแต่พื้นที่เนาะอ่ะเดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นสปอยนะครับผมสปอยแล้วนะครับใครที่ยังไม่ดูกดปิดได้เลยนะครับผมแต่ว่าใครที่ดูแล้วก็ ไปต่อนะฮะผมย้ำนะต่อจากนี้ผมจะสปอยนะเนื่องจากผมขี้เกียจตัดต่อผมจะนับสาม สอง หนึ่งแล้วพูดคุยเรื่องสปอยเลยโอเคป่ะโอเคนะต่อจากนี้เป็นสปอยนะครับสาม สอง หนึ่งสปอยครับอ่ะส่วนแรกที่ที่ผมว้าวมากๆคือผมผมพยายามสังเกตดูหนังเนี่ยก็คือมันเหมือนกับมันจะมี Easter egg ที่จะเคารพความเป็น Video Game ต้นฉบับอยู่เยอะมากมันอาจจะมี โลโก้อาจจะมีการปรากฏตัวของอะไรของอะไรสักอย่างในฉากที่แน่นอนว่ามันต้องมาจากเกมแต่ผมไม่รู้เนื่องจากเกมมันเก่าผมไม่ได้เป็นแฟนเกมโซนิกมาแต่แรกแต่สิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้เห็นในหนังเลยก็คือร่าง Golden Sonic ร่าง Golden Sonic ผมเปิดรูปให้ดูนะครับผม Golden Sonic เนี่ยหรือ Sonic สีทองนะครับผมร่างนี้เลยนะครับปรากฏตัวในหนังช่วงองค์สามหรือว่า Climax นะฮะ ซึ่งอันนี้มันมันมีคนลงอ๋ออันนี้เหมือนเป็นเป็น fan-made เหรอหรือยังไงอันนี้ผมไม่ทราบนะแต่ว่าเป็นร่างนี้นะครับที่โผล่มาในช่วงท้ายนะครับเป็นเป็นตัวเป็นร่างที่จัดการด็อกเตอร์โรบอทนิกในในหนังภาคสองนี้นะครับมันเซอร์ไพรส์มากครับแล้วมันเท่มันเท่มากๆคือคนที่ไม่เล่นเกมมาก่อนน่ะก็จะงงว่าเฮ้ยแม่งนี่มันก๊อปปี้ซูเปอร์ไซย่าเปล่าจริงๆไม่ใช่นะฮะ Golden Sonic เป็นร่างที่มีอยู่จริงในเกมนะครับผมเนี่ยมาจากทั้ง Sonic Force แล้วก็ภาคอื่นๆคือมันเป็นน่าจะเป็นร่างที่ได้จากการรวมเพชรมรเพชรทั้งเจ็ดอันนะอย่างที่คุณเห็นในหนังอะนะครับผมอยู่รวมกันนะผมเลยก็เลยได้เป็น Golden Sonic นะครับผมตามนั้นเลยนะก็เป็นเป็นเป็นเซอร์ไพรส์ที่ผมว้าวมากคือตอนดูในโรงผมแบบเฮ้ยตอนที่แสงสีทองแม่งโผล่จากใต้ตีนอะผมแบบเฮ้ยเอาว่ะใช่ป่าวะ Golden Sonic ป่าวะแล้วแม่งเป็นเป็น Golden Sonic จริงโอ้ผมเซอร์ไพรส์มากโอ้ประทับใจมากแต่ว่าคนในโรงมันจะแบบคนในโรงบางคนก็จะแบบเฮ้ยแม่งไอ้เหี้ยก๊อปดราก้อนบอลอะซูเปอร์ไซย่าจริงๆไม่ใช่นะครับ Golden Sonic มีมีตัวตนจริงๆนะครับผมอ่าอันนี้สปอยส่วนที่หนึ่งเนาะสปอยส่วนที่สองหนังมี end credit หนึ่งฉากและผมคิดเอาไว้ คิดขำๆว่าเฮ้ย คือคือกระแสของของหนัง Sonic ครับ มีแต่คนบอกว่าอยากเห็นตัวละคร Shadow นะครับผม Shadow เป็นตัวละครที่คนอยากเห็นมากๆ ตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองแล้วใช่ไหมภาคสองตอนประกาศทำภาคสองคนก็แบบเฮ้ยมันจะมีแบบ ยับยับตัวละคร Shadow มาไหมปรากฏว่าใน end credit มาครับผมอ่ะใครที่ไปดูมาแล้วนะผมจะเปิดให้ดูนะ นี่นะครับ end credit ก็คือเหมือนกับว่าไอ้กองทัพเนี่ยมันไปเปิดไปไปค้นหาอะไรสักอย่างของดรโรบอทนิกเจอแล้วก็อ่าเอ่ยถึง Project Shadow นะครับผมแล้วก็ มีการเปิดเผย Project Shadow ตัวละคร Shadow ให้ได้เห็นกันเลยนะครับตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะอ่าซึ่ง Shadow เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญของ Sonic เป็นคู่ปรับหลักๆของ Sonic เลยซึ่งผมว่าภาคสามเนี่ยชัวร์แล้วว่า อ่า main villain เนี่ยน่าจะต้องเป็นเป็น Shadow แน่นอนคือผมบอกเลยว่าอือหือเนี่ยเห็นไหมนี่อันนี้คือทฤษฎีของแฟนๆต่างประเทศเห็นไหมอ่าเห็นไหมนี่นะครับก็คืออาจจะมี Shadow ในหนังมันมีจริงนะผม end credit ดูให้ถึงนะอ่า ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นสปอยสองสปอยสำคัญนะครับที่ผมแบบว้าวมากๆอ่ะแบบใครดูแล้วรู้สึกยังไงมาคุยกันดูนะผมนี่กรี๊ดแบบในใจนี่กรี๊ดแตกตั้งแต่ Golden Sonic แล้วจนมาเจอ Shadow อ่ะโอ้โหแบบฟินอ่ะฟินเลยฟินจริงนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมกับรีวิวชวนคุยสปอยหนัง Sonic the Hedgehog สองนะครับต้องบอกว่า ประทับใจนะครับผม เอ่อประทับใจตั้งแต่ภาคแรกแล้วคือภาคแรกคนก็ชมว่ามันเป็นหนังจากเกมที่สนุกนะครับแล้วก็ทำเงินได้ดีมหาศาลผมว่าภาคนี้ก็น่าจะทำได้ไม่แพ้กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของการเล่าเรื่องแอคชั่นแล้วก็ต่างๆที่ทำออกมาได้ ดีมากๆอ่ะเออคือหลายคนจะหาว่าผมอวยไม่ผมเป็นคนที่แบบ enjoy กับหนังได้ง่ายมากแล้วประเด็นคือ Sonic มันทำได้ครบทุกรสชาติมากถ้าให้คะแนนเต็มสิบผมกดให้ เก้าจุดห้า เลยครับผมแทบจะไม่หักอะไรเลยเพราะว่าในซีนความเป็นการนำเสนอความเป็นเด็กเนี่ยผมก็ชอบนะเหมือนกับมันได้ผ่อนคลายได้แบบย้อนตัวเองกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งโดยรวมแล้ว Sonic the Hedgehog สอง ผมนั่นแหละครับ recommend ครับแนะนำไปดูในโรงภาพยนตร์กันนะสนุกมากนะผมจะเสียงไทยพากย์ไทยซับไทยได้หมดนะเอาเลยอ่ะโอเควันนี้ก็ขอจบวิดีโอการรีวิวชวนคุยสปอยแต่เพียงเท่านี้นะก็เหมือนเดิมนะครับคือขออภัยด้วยนะถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดหรือว่าการพูดอะไรบางอย่างที่รวดเร็วหรือว่าเว่นเวอร์เกินไปเพราะว่าปกติแล้ว อะไรแบบนี้เนี่ยผมจะไม่ค่อยอยากเขียนสคริปต์เท่าไหร่เพราะว่าถ้าเขียนสคริปต์มันจะเป็นการแบบเหมือนทำวิดีโอมากกว่าเนี่ยผมแบบอยากอยากจะพูดคุยกับคุณผู้ชมมากกว่านะว่ามันเป็นยังไงหลังจากไปดูมาแล้วนะอ่ะก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้านะผมอาจจะเป็นเรื่องเกมเรื่องหนังเรื่องซีรีส์อะไรก็ว่ากันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไม่ว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆจากช่องของผม The Yois Official นะฮะเราพบกันใหม่ในวิดีโอตัวต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ